ตอนนี้สถานการณ์ณถนนเศรษฐกิจเป็นไงบ้างครับ
ไฟแรงสูงดับนะฮะทำให้แรงดันต่ำนะฮะไฟไม่พอใช้สำหรับคนที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นสามเฟสนะครับ ควรที่จะปิดเบรกเกอร์ลง ไม่ควรเปิดนะครับ ไม่งั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าคุณจะเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็มันมีปัญหาอย่างหนึ่งพวกตู้เย็นตู้แช่นะครับ ควรที่จะชักปลั๊กทิ้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะมอเตอร์คอมเพรสเซอร์มันสตาร์ทไม่ออก มันจะอั้นแล้วมันจะร้อนมันจะไหม้นะครับ แล้วจะทำให้เกิดผลเสียหายมากไปกว่าเดิม แล้วเนี่ยครับหม้อแปลงของการไฟฟ้า ที่จ่ายให้กับผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยครับ ไม่ค่อยมีการบำรุงรักษาไม่งั้นเนี่ยก็อันตรายมาก และเนี่ยสายเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ห้อย
เฮ้ยเกือบโดน
อันตรายอันตรายมาก ก็ควรจะบูรณาการนะฮะ จริงๆควรจะจัดรอบมาทำการเคลียร์ขยะบนเสาไฟฟ้าสักทีหนึ่งฮะเพราะว่าเนี่ยเป็นมลพิษที่ไม่ดีเลย สำหรับในงานระบบไฟฟ้านะครับก็ไม่ได้ติติงนะครับ เพราะว่ารู้ดีนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีภารกิจมาก ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะทำให้มันดีขึ้น ก็ควรที่จะทำให้มันดีนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องถูกร้องเรียนและฟ้องร้องต่อไปนะครับขอบคุณด้วยครับ
ครับผมนี่คือคำจากชาวบ้านช่างไฟแถวนี้นะครับผม
แถวไหนอ่ะ
แถวนี้ช่างไฟแถวบางปิ้งนะครับผม แล้วก็ขอลาไปก่อนธีรภัทร์แอนด์วรุณรายงาน สถานการณ์